สวัสดีครับ ผม Rawi นะครับ ตอนนี้ก็จะมาขออัปเดตนะครับในเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับหรือว่าโควิด -19 เข็มที่ 2 กันนะครับ ครับแล้ววัคซีนที่ผมกำลังจะเข้ารับในเข็มที่ 2 นี้ก็ยังเป็น วัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์อยู่นะครับ ตอนนี้ที่อเมริกาเขาให้ รับวัคซีนที่เป็น บริษัทเดียวกันนะครับถ้ารับไฟเซอร์มาแล้วก็ยังต้องรับไฟเซอร์อยู่ แต่ตอนนี้ก็มีของโมเดอร์นาเข้ามาด้วย แล้วก็ ตอนนี้ก็มีอัปเดตนะครับจาก ทาง เว็บไซต์ของ เครือบริษัท Advocate ที่ผมทำงานอยู่ด้วยเนี่ย ว่า CDC เขา บอกว่าวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยมากพอที่ ผู้ป่วยโรคมะเร็งสามารถ จะรับวัคซีนได้นะครับ แล้วก็ สำหรับคุณแม่ที่กำลังให้นมลูกๆอยู่เนี่ย ก็ สามารถรับวัคซีนได้และมีความปลอดภัยเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ใน กรณีของผู้ที่กำลังวางแผนครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เนี่ย ก็เขาบอกว่าให้ปรึกษากับคุณหมอเป็น รายเป็น คนต่อคนไปนะครับ คุณหมอจะเป็นผู้พิจารณาว่า เรามีความเหมาะสม ที่จะรับวัคซีนได้หรือเปล่าหรือความปลอดภัยพอหรือเปล่า นะครับ ก็เขาก็คงพิจารณาถึง ความเสี่ยงด้วย ถ้า คุณแม่เป็นคนที่ จะต้องอยู่ใกล้หรือว่าทำงาน กับผู้ป่วยนะครับ โควิดอย่างเช่นเป็นพยาบาลเนี่ย ก็อาจจะ มีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปแล้วคุณหมออาจจะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว จะไปรับวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ ดูเอาว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ ครับหลังจากที่เราได้นัดวันฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเราก็ยังต้อง เข้าไป pre check in นะครับกับ ทางอีเมลลิงก์หรือว่าแอปของโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ3วันก่อนวันนัดนะครับเพื่อที่จะเข้าไป เซ็นรับรองว่าเรา ยอมรับการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับแล้วก็ เพื่อที่ จะไป confirm นะครับข้อมูลประวัติสุขภาพของเราอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ที่ต่างไปก็คือเขาให้เรา บอกด้วยว่า เรามีอาการแพ้จากหลังจากการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีอาการแพ้มากๆเนี่ย เขาจะไม่ฉีดวัคซีนเข็มที่2ให้เราครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ฉีดเสร็จแล้วเขาก็ให้บัตรเรามานะครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เข็มที่ 2 ได้สติกเกอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เที่ยวนี้เขาให้เรารอแค่ 15 นาทีครับผม ไม่ต้องรอถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนคราวที่แล้วนะครับ ก็ 15 นาทีเสร็จ แล้วก็ได้ขนมมาให้ลูกชายเหมือนเดิม <laughs> ครับ ครับ ก็มาอัปเดตหน่อยนะครับ รับวัคซีนไปประมาณเมื่อสัก 10 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ3โมงบ่าย3นะครับ วัดอุณหภูมิตัวเองได้อยู่ที่ 99 นะครับ มีไข้นิดหน่อยครับ แล้วก็รู้สึกปวดแขนมากกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ รู้สึกหนาวๆนะครับ เหมือนช่วงไข้ขึ้นเนี่ยแหละ ก็เลย มาอัปเดตไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อน วันนี้เซตคน ป่วยที่เราไปดูแลน้อยหน่อยนะครับ กลับบ้านเร็วขึ้น ครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับ จากเมื่อวานนี้ที่มีไข้รู้สึกหนาวๆนะครับ แล้วก็มีอาการปวดบริเวณต้นแขนนะครับ ที่ได้รับการฉีดยา ซึ่งมันปวดร้าวขึ้นมาถึง ข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็มาถึงด้านหน้านิดหน่อยเนี่ย ก็ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว นะครับ จากครั้งแรกที่ฉีดวัคซีนไปเนี่ย ความปวดอยู่ที่ประมาณ3/10นะครับ เที่ยวนี้มากขึ้นประมาณ 5-6 ส่วน 10 เลยนะครับแล้วก็รู้สึกมันระบมนานขึ้นด้วย ตอนนี้ยังระบมอยู่นะครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นละ ความเจ็บลดลงมาเหลือประมาณ3ส่วน 10 ไม่มีไข้แล้วนะครับ แล้วก็ มันเป็นปฏิกิริยาปกติของร่างกายที่ ต่อต้านกับวัคซีนนะครับ ซึ่งวัคซีนของ mRNA เนี่ยมัน ไม่ได้มีชิ้นส่วนของไวรัสเลยอยู่ในนั้น มันไม่สามารถทำให้เราป่วยเป็นโควิดได้นะครับ ส่วน บางคนที่มีอาการแพ้เนี่ยผมว่ามันก็เปรียบได้กับเหมือนอย่างผมเนี่ยที่มี การแพ้อาหารทะเลนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์แพ้บางอย่างได้ แต่ว่า ทางคุณหมอทาง ระบบ สาธารณสุขเขาก็มีความสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เนี่ยมีพี่ๆคนไทยที่ ฉีดวัคซีนร่วมกันไปแล้วเข็มที่2นะครับก็เกือบ10คนเหมือนเดิม แล้วก็ทุกคนก็ มีความรู้สึกว่ามัน เป็นปกติอยู่ หลายๆคนไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเหมือนคราวที่แล้วนะครับ มีพี่บางคนที่มีความรู้สึกว่าเพลียมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังปวดแขนระบมมากขึ้นเหมือนที่ผมเป็นนะครับ แล้วก็ สำหรับข่าวนะครับที่ว่ามี การกลายพันธุ์ของเชื้อนะครับ ผม มีความเชื่อมั่นในตัววัคซีน mRNA เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกมัน มี การพัฒนานะครับมาเกิน 10 ปีแล้วล่ะในการใช้วัคซีนต่อต้านเชื้อบางอย่างเช่น SARS MERS รวมถึงอีโบลานะครับอย่างได้ผลมาแล้วนะฮะการที่มาปรับปรุงใช้ กับโควิดเนี่ยมันก็เหมือนกับการส่ง เหมือนแบบหมายจับนะครับกระดาษอย่างพวกตามหนังคาวบอยอย่างเงี้ยหรือว่าการ์ตูนที่ว่ามีหมายจับว่า คนร้ายหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยเข้าไป บอกให้ร่างกายเรารับรู้นะครับว่า อันนี้คือหน้าตาของไวรัสนะครับ ต่อให้มันจะ คือถ้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนที่หน้าตานะครับต่อให้ไวรัสจะแขนขายาวขึ้น ยังไงก็ตามถ้าหน้าตายังเหมือนเดิมเนี่ย วัคซีนก็ยังจัดการกับ ไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ แล้ว ทางบริษัทยาที่ผลิตวัคซีนอันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไวรัสมันกลายพันธุ์ไปมากจริงๆนะครับ เขาก็สามารถปรับปรุง ตัว mRNA เนี่ย ให้มีประสิทธิภาพต่อต้านไวรัสนี้ได้นะครับภายในเวลาประมาณ 6-7 สัปดาห์นะครับ ไม่เกิน 2 เดือนก็จะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพออกมาต่อต้านไวรัสตัวใหม่ได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า สมมุตินะถ้าเกิดมีไวรัสอยู่ 10 สายพันธุ์นะครับแล้ววัคซีนที่เราได้รับวันนี้เนี่ยป้องกันได้สัก 8 ก็ถือว่าคุ้มความเสี่ยงแล้วล่ะนะครับ มีอีกสัก 2-3 สายพันธุ์ที่ออกมาตัวใหม่เนี่ย ต่อให้มันจะมีประสิทธิภาพการต่อต้านน้อยแต่ก็ดีกว่าเราไม่มีโอกาสต่อสู้กับไวรัสเลยนะครับ ก็ นี่คือมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความเห็นว่า วัคซีนนะครับมี ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ 95% หลังจากที่ได้รับการ ฉีดเข็มที่ 2 นี้นะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพ 95% มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังจากฉีดนะครับคือต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ในการที่ร่างกายเราจะ สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาในระดับนั้นได้นะครับ ก็ หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านเรานะครับ และผู้ที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะรับวัคซีนดีหรือไม่นะครับ วัคซีนที่ผมรับอีกครั้งนะครับเป็นของไฟเซอร์นะครับแล้วก็ ยังไงก็ตาม 95% ก็ยังมีอีก 5% ที่เรา ยังมีโอกาส <laughs> ติดเชื้อแล้วก็แสดงอาการได้อยู่ ฉะนั้น ขออนุญาตแนะนำต่อนะครับว่า ยังไงก็ตามเรายังต้องป้องกันตัวเองและป้องกันบุคคลที่เรารักรอบข้างตัวเรานะครับด้วยการใส่หน้ากากนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแล้วก็ ไม่พาตัวเองเข้าไปสู่ความเสี่ยงนะครับในที่ที่มีคนเยอะๆนะครับที่เราไม่รู้จักนะครับ ลดความเสี่ยงของตัวเราไม่ให้ มีโอกาสติดเชื้อได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ถ้า เป็นไปได้ก็กด subscribe ไว้แล้วกันเผื่อมี ข้อมูลนะครับจากทางอีเมลซึ่งที่ทำงานผมเนี่ยก็ เรียกว่าผมก็โชคดีที่ได้ทำงานอยู่กับบริษัทที่ ใหญ่นะครับแล้วก็มีการจัดการที่ดี บางทีเขาจะมีอีเมลข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าผมเห็นว่ามี เป็นข้อมูลที่ดีผมจะนำมาแชร์กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับมีสุขภาพดีตลอดปีใหม่สวัสดีครับ